ตุ๊กกี้ให้อภัยเข้าใจหัวอกคนเป็นลูกที่รักพ่อแม่เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ทำเอาหัวอกคนเป็นลูกอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์ถึงกับออกอาการไม่พอใจสุดๆเมื่อมียูทูบเบอร์มาถ่ายรายการที่บ้านของพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดโดยไม่ได้รับอนุญาตแถมยังปลุกคุณพ่อที่ไม่ค่อยสบายมาให้สัมภาษณ์ซึ่งคลิปนี้เผยแพร่มานานแล้วสี่เดือนซึ่งตุ๊กกี้เพิ่งทราบเรื่องเพราะมีคนส่งมาให้ดูและล่าสุดได้รับการติดต่อขอโทษกลับมาแล้วว่า ตามนี้เลยนะคะเมื่อคืนนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ตุ๊กกี้ได้รับการติดต่อจากบุคคลสี่ท่านซึ่งแจ้งว่าเป็นลูกของคู่กรณีมีใจความประมาณว่าขอโทษแทนพ่อที่ได้เข้ามาในบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงมาถ่ายคลิปลงโซเชียลโดยไม่ปรึกษาและขออนุญาตซึ่งรับผิดทุกอย่างรวมถึงได้พูดคุยทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้โดยคุณพ่อรู้แล้วว่าทำผิดจริงจึงขอติดต่อขอเคลียร์ใจและแจ้งว่าเข้าใจความรู้สึกตุ๊กกี้ และเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นลูกทุกอย่างจึงได้ปรึกษากันในครอบครัวจึงติดต่อมาขอโทษและขอรับผิดแทนพ่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก หลังจากที่ได้สนทนาจบตุ๊กกี้สัมผัสได้ถึงความรักความกตัญญูที่ลูกมีต่อพ่อแม่ปกป้องพ่อแม่และห่วงใยพ่อตุ๊กกี้ซึ่งเป็นลูกเหมือนกันรักเทิดทูนพ่อและแม่ยิ่งกว่าชีวิตเข้าใจหัวอกคนเป็นลูกดีสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่เขามาขอโทษแทนแล้วจากนี้ทุกที่ขอยุติเรื่องราวทั้งหมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมให้เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สังคมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นกรณีศึกษาในโลกมนุษย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่แหละหัวอกลูกที่มีความรักต่อบิดามารดา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากการลบคลิปต้นเรื่องขอยุติแต่คอมเมนต์อื่นก็ว่าไปตามกรณีและเป็นคนๆไปจากลูกถึงลูก